ครับ
อืมอืมอืม
เราเวลาเราจะไปทำนู่นทำนี่ก็ต้องไปตามห้องตามห้องใช่ไหมครับ สมมุติเราจะไป ครับผมครับ สมมุติเราจะไปเที่ยวอินอินเทอร์เน็ตอะไรอะไรแบบนี้แล้วก็ไปห้องอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ นี่ครับดูครับนี่เป็นเหมือนรูปบ้านใช่ไหมครับเนี่ยเราก็กด
ไหนนี่นี่
ครับผมเราครับออกไปบ้านบ้านนะครับ
กดใช่ไหม
กดทีนึงก็กลับกลับมาบ้านเราเนี่ยมีบ้านมี
แมน
มีห้องอะไรห้องภาพห้องเพลงห้องกล้องอะไรพวกตั้งค่าก็มีนี่ครับไอเอาไว้ดูเน็ตก็คือเบราว์เซอร์นะครับลองกดกันเลยครับผม
เนาะกดนี่ได้ไหม
ครับกดเลยครับกดได้ครับผมกดเลยอ่ากดไม่โดนครับเอาไหมครับ อ่าเอากดแรงไหมกดจึ๊บแล้วปล่อยเลยครับกดทีเดียวครับอ้าวเอาใหม่ครับเลื่อนมากลับมาใหม่กลับมาที่บ้านเดิมกดนี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูกดตึ๊บแล้วปล่อยอ่าเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่กดปุ๊บแล้วปล่อยเลยครับ อ่า ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดนะ เสร็จแล้วไอ้ไอ้นี่ผมตั้งเป็นหน้าแรกเอาไว้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าจากที่อื่นมันจะต้องพิมพ์พิมพ์เลขนะครับอย่างอันนี้
อ่ายังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมกินขนมไปก่อน
นะครับเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน สมมติเมื่อตะกี้ปัจจุบันคุณป้าเข้าไอ้เบอร์หกอยู่ใช่ไหมครับ ครับผมตอนแรกนะครับเราจะต้องพิมพ์ครับต้องพิมพ์เป็นตัวเลขเข้าครับเพื่อจะได้เข้าไอ้เข้าไปดูไอ้ข้อมูลที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาส่งมา
อ๋อเนี่ยวิดีโอ
อืมอืม
ก็ต้องพิมพ์เลขสิบกันครับสิบครับผม
กินข้าวกินขนมไปนะ
สิบอ่ะ
ครับผม
กินขนมไปก่อน
กดครับผม
สิบเนี่ยเอาสิบสิบ
ครับนี่พิมพ์ในจุดเนี่ยครับก็หนึ่งกับศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งกระสุนนะหนึ่งกระสุนนี่นะ
ครับผม ครับผมหนึ่งครับศูนย์ครับก็พิมพ์จุดครับจุดจุดอยู่เนี่ยจุดอยู่นี่ครับผมครับผม
นี่นะ นี่นะ
ครับชิดครับจุดศูนย์ครับผม
จุดจุดแล้วกระสุนนะ
ครับผมแล้วก็มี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 จุดแล้วป่ะเอาใหม่ครับลบจุดก่อนครับอ่าเราเอ้ย ผมมือแล้วมีเรามีจุดแล้วใช่ไหมครับเราพิมพ์ศูนย์ครับผมเลขศูนย์ตัวเดียวครับครับศูนย์ครับแล้วก็พิมพ์จุดอีกครับโอ้ยจุดเยอะแยะ
ศูนย์นะศูนย์ตัวเดียวนะ จุด
ครับแล้วเมื่อกี้เราต่อเบอร์หกใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์เลขหกไปเลยครับ
เอาหกเลยนะ
ครับผมเอาหกเลยเสร็จปุ๊บมีอีกจุดหนึ่งอีกครับมีจุด
จุดนะ
ครับผมเราจะไปหาเราจะไปดูข้อมูลของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับลงจุดหนึ่งครับผม
จุด
อ้าวเรามีจุดแล้วครับเอาเวลาลบกดไอ้เนี่ยครับไอ้กากบาทเนี่ยครับ
ลบนะ
ครับเนี่ยครับอุ้ยเอาเอาใหม่เอาใหม่ครับจิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มแรงจิ้มแรง
จิ้มจิ้มจิ้มตรงนี้ครับจิ้มจิ้มตรงนี้ จิ้มไอ้ไอ้บนนี้ครับก็จะได้พิมพ์ได้
จิ้มได้นะ
ครับผม อ่าเอาใหม่ครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้อ่าเรากดไอ้กากบาทเนี่ยครับ
แรก กดนะ
ครับนี่นะครับโอเคตัวหนึ่ง เราเอาใหม่ครับอุ้ยผมกดใหม่อ่าก็พิมพ์จุดกันครับอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมไปมั่วอะไรตรงนี้หมดเลย ใหม่ใหม่นี้อันนี้ผมไปมั่วเอง นี่ครับโอ้ยตัวเลขหายเมื่อกี้เราจุดหกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอาจุดหนึ่งครับเป็นไปบ้านผู้ใหญ่ครับผม
จุดหนึ่งนะ
ครับผม
จุดหนึ่งนะ
ครับผมจุดแล้วก็หนึ่งครับ
จุด
ครับแล้วก็ บุกเลยครับนี่ครับไปไปข้างหน้าเลยครับครับผม
นี่นะนี่นะจุดนี้นะ
อ่ากำลังวิ่งแล้วครับกำลังวิ่งแล้ว นี่ มันเล็กมันเล็กใช่ไหมครับแหกได้ครับนี่ใช้สองนิ้วแหกมันอย่างนี้นะครับ
แห้งนะ
นี่ครับจิ้มจิ้มลงไปครับแล้วแหกมันเลยครับ อ่า มันขยายแล้ว เห็นไหมครับมันขยายแล้ว
ไม่มีคนสอนก็ไม่เป็น
อ่าแล้วก็สมมติไอ้นี่มันมันมันถูกบังใช่ไหมครับเลื่อนได้เลยครับเลื่อนได้เลยเหมือน
เอาเรื่องแบบนี้นะ
ครับผมอ่าเห็นไหมมาแล้วทำมันยังเล็กอยู่แหกได้อีกครับ ครับผมได้อีกอ่าเห็นไหมได้อีกครับ
เลื่อนไปนี่นะ
ครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนได้อีกครับนี่อันนี้จะเป็นข้อมูลของทางที่ผู้ใหญ่บ้านเขาส่งมาให้อะไรเงี้ยครับเช่นอย่างอันอันล่างสุดนะครับเขาจะสอนวิธีผสมปุ๋ยยูเรียอะไรเงี้ยครับผมลองกดกดได้ดูเลยครับ
คนไหนตรงนี้นะ
กดนี่ครับผมกดเลยครับผม
นี่นะ
อ่าแล้วก็เราจะเลือกว่าเราเราเราจะใช้ห้องไหนในการเล่นเอาห้องเล่นวิดีโอก็ได้ครับ
อ๋อ
ต้องดูว่ารองรับได้หรือเปล่าครับ ถ้าได้ก็ลง
ครับผมกดที่นี่อ่า
ต้องต่อเน็ตครับ
อ่ามาแล้วมาแล้ว รอสักครู่นะครับมันกำลังโหลดครับผม
อ๋อ
กำลังวิ่งมาแล้ว ยกขึ้นครับลำโพงอยู่ข้างหลังมีเสียงมาครับ นี่ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าข้อมูลว่าเรามีอะไรก็มาอาศัยตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใส่ได้แล้วแบบ แบบพอเราเขาเรียกว่าเผยแพร่ให้
อันนี้เหมาะ เหมาะสำหรับผู้นำเหมาะสำหรับวิทยากรเนาะสามารถที่จะไปคุยที่ไหนก็ได้ใช่ไหม่
ใช่ครับ ใช ใช่เลยครับผม
ตรง
ถ้าเกิดใส่หูฟังจะฟังชัดขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไร
นี่เลยนี่มีหูฟังด้วย
หูฟังซะเลย
นี่ครับใส่หูฟังไหมครับเสียบเลยผมเปิดให้ ครับเวลาเราจะเสียบก่อนนะครับก็กดตรงภาพภาพเขาเนี่ยครับลอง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 กด
กดนี่ใช่ไหม
ครับกดตรงไหนตรงแถวแถวแถวนี้นะครับ
นี่นะ
กดเสร็จปุ๊บแล้วก็กดเนี่ยครับไอ้ขีดขีดลงมาเนี่ยครับจะได้หยุดก่อน
กดกดนี่ตรงนี้นะ
กดปุ๊บแล้วก็กดไอ้ขีดขีดครับหยุดก่อนครับอ่าแล้วก็จะเดี๋ยวหูฟังครับเราค่อยฟังใหม่หูฟังนี่นะครับดูจะอยู่รูมันจะมีสองรูครับรูเล็กกับรูใหญ่ มันรูเล็กมันเอาไว้ชาร์จครับเราต้องเสียบรูใหญ่นี่ครับ ปึ๊บอ่ะลองถ้าลองเสียบดูครับ อ่านี่นั่นเลยสุดไปได้อีกครับอืมครับผม เฮ้ ฟัง อันนี้อันนี้ข้างซ้ายนะครับ อันนี้เราเสียบหูซ้ายอันนี้หู ขวาครับผมอันนี้แล้วก็อันนี้ข้างขวาครับ
ยังหูแตกเลย
โอ้โหเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน เดี๋ยวหูแตกเนาะ นี่นะครับอันนี้ลดเสียงปุ๊บกดอันนี้เพิ่มเสียงกดฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวผมลดเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวหูแตก ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ยินมาค่อยเพิ่มนะครับอ่ากดเหมือนเดิมครับแล้วก็จะเร่ง ครับเห็นแล้วคีย์คีย์มันจะเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมครับ
นี่นะ
กดกดสามเหลี่ยมเลยครับไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยครับ
เรียนนะ
ครับผมอ่ากดใหม่ครับไม่โดนครับ อ่าครับมันเบาก็เพิ่มเพิ่มเสียงฝั่งนี้ครับเพิ่มนะครับผมเพิ่มให้เพิ่มอีกไหมครับ
เพิ่มเลยเพิ่ม ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เพิ่ม เอาแล้วครับงั้นเพิ่มอีกครับ เพิ่มอีกไหมครับ
ได้ยินป่ะ
อืม
เพิ่มอีกไหมครับหรือลดเพิ่มอีกครับอีกอีกพอแล้วนะครับหรือลดครับลดไหมไม่ลดนะครับ
เอาละ อ่า
อ่าแล้วมันจะชัดขึ้นใช่ไหมครับเสียงไฟหูฟังจะชัดขึ้น
อืม
ทำอย่างทำปุ๋ย
เอาคนละหูไง
เพิ่งมีแค่ทำปุ๋ยครับเลยมีอันเดียว ในอนาคตข้างหน้าแล้วแต่ผู้ใหญ่เขาจะเพิ่มอย่างนี้เวลาเขาแบบส่งข่าวสารอะไรก็ส่งอย่างนี้
อ๋อ
เช่นแบบสมมติ
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่
ครับ อันนี้ลดครับผมอันนี้ไม่ลดไล่ไปก็ลดครับ
ถ้าสมมุติว่าเราทำข้อมูลส่งไปที่ไหนที่ไหนเราก็พูดอย่างนี้เนาะ
ได้ครับ
ส่งให้เขาคนอื่นนะ
ไปทำกิจกรรมอะไรในหมู่บ้านนะก็
คนอื่นก็ ครับ
ไม่ใช่เราส่งไปเนี่ยเนาะกิจกรรมในหมู่บ้าน
ใช่แล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่เป็นคนส่งขึ้นอย่างเงี้ยครับได้
อืม
ก็เอาให้ให้ผู้แบบผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ
แล้วก็วัดอ่ะ วัดมีไหมอ๋อมันไกล
ครับได้ได้แค่รอบๆนี้เองครับได้ได้ไม่มากเป็นแบบอันนี้เป็นแบบเป็นโครงการนำร่องครับทดสอบว่าถ้ามีคนใช้เยอะอะไรขนาดไหนก็จะได้ต่อยอดได้
อ๋อได้แค่รอบ
เหมือนทดสอบเฉยๆครับผม
ๆที่จริงนี่ถ้ามีไปไกลๆได้นะสุดยอด
ใช่ครับ
ในถ้าหมู่บ้านจะเปิดกิจกรรมอะไรเนี่ยอย่างว่าเปิดศูนย์ตรงเนี้ยสามารถออกตรงนี้ได้เลยใช่ไหมเพราะอยู่ตรงเนี้ย
ได้เลยครับ ใช่ครับ
เนี่ยมี
ได้เลย
เดือนหน้าจะ
ก็เลย
มีเวลาเปิดศูนย์ตรงเนี้ย
ใช่ก็ก็เลยเลือกตรง
แค่นี้เราก็กดตรงนี้
เลยเลือกที่หอประชุมกับครับผม
หมดแล้วกดตรงไหนกด
หมดแล้วอะครับหมดแล้ว หมดแล้วกดไอ้นี่เลยครับไอ้กดกลับกดไอ้วงเล็บเนี่ยย้อนกลับเลยครับครับผมมันทำเหมือนย้อนกลับครับน่านะครับเราจะกลับมาที่เดิมของเรา
นี่นะ
น้องภูมิค่ะ
ง่ายไหมยิ่งก็ขยายขึ้น
ว่าเขาจะ
ถ้าเกิดเราจะเล็กก็เหมือนเดิมครับเราก็บีบบีบบีบมันได้ครับ
ไม่แน่ใจ
อ่าเห็นไหมครับ ขยายก็ขยายบีบก็เล็กลงครับผม มันสุดแล้วครับมันก็มีแค่นี้ครับผมมันให้เลื่อน
มันต้องลบก่อน
ในนี้มันก็บอกว่าเรามันขึ้นมาวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีในนี้ก็มีหลายอันครับ แต่หลักๆก็ยังเป็นอันนี้ ลองดูอันอื่นก็ได้ครับ
ตัวไหนฮะกด
ก็อยากดูอันไหนก็กดลงกดลงไปเลยครับ
ไปเรื่อย
ครับกดกดเข้าไปเลยครับอยากอยากดูอันไหนก็กดเข้าไปเลย
กดนี่นะ
ครับผมได้ครับ ก็เลือกเลือกห้องเหมือนเดิมครับว่าเราจะไปห้องไหน ก็ห้องวิดีโอก็กดวิดีโอเลยครับ
นี่เลยเนาะ
ครับผมอ่า ก็รอสักครู่ครับ
กดขีด
ครับผม กำลังมาครับมันจะเริ่มจากมืดๆครับอันนี้ มันเป็นดวงดาวอะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> มีมีเสียงมาใช่ไหมครับ
มามาละมาละ
มาแล้วนะครับจะได้ไม่เพิ่มเดี๋ยวหูแตกพอดีครับ อ่า
อืม
ก็ต้องทำให้แบบการติดต่อสื่อสารสะดวกยิ่งขึ้นประมาณนี้ครับ สมมุติแบบ ผู้ใหญ่บ้านเขามีจะเขาต้องการแบบจะประกาศแบบตอนดึกๆอย่างเงี้ยถ้าเขาไปประกาศออกกลัวคงจะรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็มาใส่ในนี้ครับแล้วก็เปิดดูเช็คได้ครับ เป็นแบบสมมุติออสมมีประชุมกระทันหันอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับเขาก็จะส่งข้อมูลอย่างนี้ได้ ยังไม่ออกลองกดกดอีกทีครับตัวยังไม่ออก อ่าครับ
นี่ตัวใหญ่
ครับตัวย่อได้ ไม่ยากผมบอกแล้วไม่ยากต้องลองใช้ เผื่อใช้เป็นก็ง่ายๆแล้วป้าเนาะ ง่ายไหมง่ายไหม
ง่าย
ง่ายง่าย
เรามีข้อมูลนี่เราก็ไปบอกลูกบอกหลานเนาะ
ถ้าฝึก
ใช่ครับ ของลูกบอกหลาน
โอเค
สุดยอดไหมครับนี้
ยอดเข้าท่าดี
ครับ
โอเค นั่งเรียนแป๊บเดียวก็ได้
ได้ครับบอกแล้วแป๊บเดียวก็